พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีอยู่ด้วยกัน เก้า หมวด หนึ่งร้อยสี่สิบ มาตรา หมวด หนึ่ง คณะกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หมวด สอง บททั่วไป หมวด สาม การกำหนดตำแหน่งวิทยาฐานะ และการให้ได้รับเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่ง หมวด สี่ การบรรจุและแต่งตั้ง หมวด ห้า การเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ หมวด หก วินัยและการรักษาวินัย หมวด เจ็ด การดำเนินการทางวินัย หมวด แปด การออกจากราชการ และหมวด เก้า นะครับ การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ สรุปสาระสำคัญของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในมาตรา สี่ พระราชบัญญัตินี้คำว่าข้าราชการครูหมายความว่าผู้ประกอบวิชาชีพมีหน้าที่หลักทางด้านการเรียนการสอนและการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาของรัฐ และข้าราชการครูก็จะหมายถึงผู้ที่รับเงินเดือนในงบบุคลากรในลักษณะเป็นเงินเดือนของกระทรวงดังต่อไปนี้ก็คือกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ส่วนคำว่าคณาจารย์หมายความว่าบุคลากรทำหน้าที่หลักทางด้านการสอนและการวิจัยในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาของรัฐ บุคลากรทางการศึกษาหมายความว่าผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา รวมทั้งผู้สนับสนุนการศึกษา หน่วยงานทางการศึกษาหมายความว่า หนึ่ง สถานศึกษา สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สาม สำนักงานการศึกษานอกโรงเรียน สี่ แหล่งเรียนรู้ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ และ ห้า หน่วยงานตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ หรือตามที่กคศกำหนด โดยมีสำนักงานศึกษาธิการภาค และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด รวมทั้งหน่วยศึกษานิเทศ ซึ่งสังกัดในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสวทนะครับ ส่วนคำว่าสถานศึกษาจะหมายถึงสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย หรือว่ากศนนะครับ ศูนย์การเรียน วิทยาลัย วิทยาลัยชุมชน สถานศึกษา หรือสถานศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่นของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่หรือวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษาตามกฎหมายการศึกษาแห่งชาติ ในสถานศึกษาของพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นจะไม่มีมหาวิทยาลัยนะครับ หมวดหนึ่ง คณะกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ มาตรา เจ็ด ให้มีคณะกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาขึ้นมาคณะหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ เรียกโดยย่อว่ากคศ ปัจจุบันนี้มีจำนวน สิบสี่ คนนะครับ ตามคำสั่งของคสช ที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นประธานกรรมการ สอง กรรมการโดยตำแหน่งนะครับมีอยู่ด้วยกันเก้าคนประกอบด้วย หนึ่ง คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการจำนวนสองคน สอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สาม เลขาธิการกพ สี่ เลขาธิการสภาการศึกษา ห้า เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หก เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา เจ็ด เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และ แปด เลขาธิการคุรุสภานะครับส่วนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสามคนซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยแต่งตั้งจากบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูงในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลด้านการศึกษาและด้านกฎหมายด้านละหนึ่งคนนะครับก็จะเป็นสูตรจำว่าผู้ทรงคุณวุฒิในกกสก็มาจากคนศึกษากฎหมายนะครับมีเลขาธิการกกสนะครับเป็นกรรมการและเลขานุการนะฮะหมวดสองบททั่วไปในมาตรา ยี่สิบเก้า การดำเนินการตามพรบนี้ให้ใช้หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยยึดระบบคุณธรรมความเสมอภาคและการปฏิบัติและคุ้มครองสิทธิที่เท่าเทียมกันโดยหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดีหรือว่า Good Governance มีอยู่ด้วยกันหกหลักที่เรียกว่าธรรมาภิบาลนะครับหนึ่งก็คือหลักนิติธรรม สอง หลักคุณธรรม สาม หลักความโปร่งใส สี่ หลักการมีส่วนร่วม ห้า หลักความรับผิดชอบและ หก หลักความคุ้มค่าหรือเป็น keyword ได้ว่านิคุณใสร่วมรับค่านะครับมาตรา สามสิบ คุณสมบัติทั่วไปของผู้ที่จะเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ หนึ่ง จะต้องมีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ สาม ต้องเลื่อมใสการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สี่ ไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ห้า ไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือว่าเป็นโรคตามกฎของกกสนะครับโรคตามกฎของกกสมีอยู่ด้วยกันห้าโรคก็ได้แก่ หนึ่ง โรคเรื้อนโดยโรคเรื้อนนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองนามสกุลก็คือนามสกุลของวัณโรคและนามสกุลของโรคเท้าช้างวัณโรคนะครับจะมีนามสกุลว่าในระยะติดต่อส่วนโรคเท้าช้างจะมีนามสกุลในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่น่ารังเกียจแก่สังคมเพราะฉะนั้นโรคเรื้อนก็จะมีนามสกุลทั้งวัณโรคและโรคเท้าช้างก็คือโรคเรื้อนในระยะติดต่อหรือในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่น่ารังเกียจแก่สังคมนะฮะสองคือวัณโรคในระยะติดต่อ สาม โรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่น่ารังเกียจแก่สังคมโรคที่สี่คือโรคติดยาเสพติดให้โทษและโรคที่ห้านะครับโรคพิษสุราเรื้อรังนะครับหกจะต้องไม่อยู่ในระหว่างถูกสั่งพักหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือสั่งพักหรือเพิกถอนใบอนุญาต เจ็ด ไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี แปด ไม่เป็นกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมืองแต่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้นะครับ เก้า ไม่ล้มละลาย สิบ ไม่เคยต้องโทษจำคุกเว้นแต่โทษที่กระทำโดยประมาทหรือละหุโทษ สิบเอ็ด ไม่เคยถูกให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากหน่วยงานอื่นของรัฐ สิบ สิบสอง ไม่เคยถูกให้ออกปลดออกหรือไล่ออกเพราะกระทำผิดวินัยและ สิบสาม นะครับไม่เคยทุจริตในการสอบรับราชการในมาตรา สามสิบเอ็ด อัตราเงินเดือนเงินเดือนวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ใช้บัญชีอัตราเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนโดยอนุโลมส่วนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งนั้นไม่ถือเป็นเงินเดือนนะครับหมวดสามการกำหนดตำแหน่งวิทยาฐานะและการให้ได้รับเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งในมาตรา สามสิบแปด ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีอยู่ด้วยกันสามประเภทดังนี้มาตรา สามสิบแปด กไก่ตำแหน่งซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้สอนในหน่วยงานการศึกษาก็ได้แก่มาตรา สามสิบแปด กไก่วงเล็บหนึ่งครูผู้ช่วยมาตรา สามสิบแปด กไก่วงเล็บสองครูมาตรา สามสิบแปด กไก่วงเล็บสามอาจารย์มาตรา สามสิบแปด กไก่วงเล็บสี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์มาตรา สามสิบแปด กไก่วงเล็บห้ารองศาสตราจารย์มาตรา สามสิบแปด กไก่วงเล็บหกศาสตราจารย์ซึ่งในตำแหน่งวงเล็บสามถึงวงเล็บหกก็คืออาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และศาสตราจารย์นะครับจะมีในหน่วยงานทางการศึกษาที่สอนในระดับปริญญาเท่านั้นนะครับต่อมานะครับในมาตรา สามสิบแปด ขอไข่เป็นตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษานะครับมาตรา สามสิบแปด ขอไข่วงเล็บหนึ่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษามาตรา สามสิบแปด ขอไข่วงเล็บสองผู้อำนวยการสถานศึกษามาตรา สามสิบแปด ขอไข่วงเล็บสามรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามาตรา สามสิบแปด ขอไข่วงเล็บสี่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามาตรา สามสิบแปด ขอไข่วงเล็บห้าตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามที่กกสกำหนดนะครับต่อมาก็คือมาตรา สามสิบแปด คอควายตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับมาตรา สามสิบแปด คอควายวงเล็บหนึ่งศึกษานิเทศและมาตรา สามสิบแปด คอควายวงเล็บสองตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามที่กกสกำหนดอย่างเช่นศึกษาธิการจังหวัดหรือตำแหน่งธุรการนะครับมาตรา สามสิบเก้า ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีวิทยาฐานะถ้าตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะชำนาญการก็จะ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนถ้าตำแหน่งชำนาญการพิเศษ ห้าพันหกร้อย บาทถ้าตำแหน่งวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อเดือนตำแหน่งวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้าทะลุแท่งคศสี่เชี่ยวชาญพิเศษจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อเดือนนะครับมาตรา สี่สิบ ให้ตำแหน่งคณาจารย์เป็นตำแหน่งทางวิชาการได้แก่มาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่งอาจารย์มาตรา สี่สิบ วงเล็บสองผู้ช่วยศาสตราจารย์มาตรา สี่สิบ วงเล็บสามรองศาสตราจารย์และมาตรา สี่สิบ วงเล็บสี่ศาสตราจารย์นะครับมาตรา สี่สิบสอง ให้กกสจัดทำมาตรฐานตำแหน่งวิทยาฐานะมาตรฐานตำแหน่งทางวิชาการโดยคำนึงถึงมาตรฐานวิชาชีพคุณวุฒิการอบรมประสบการณ์ระยะเวลาการปฏิบัติงานและคุณภาพของงานของผลงานนะครับในหมวดสี่การบรรจุและแต่งตั้งในมาตรา สี่สิบห้า ให้บรรจุและแต่งตั้งจากผู้สอบแข่งขันได้ตามลำดับในบัญชียกเว้นมาตรา ห้าสิบ การคัดเลือกมาตรา ห้าสิบเอ็ด บรรจุเชี่ยวชาญระดับสูงมาตรา ห้าสิบสอง สัญญาจ้างมาตรา ห้าสิบแปด โอนพนักงานส่วนท้องถิ่นมาตรา หกสิบ สิบสี่ ขอกลับเข้ารับราชการครู มาตรา หกสิบห้า ขอกลับเข้ารับราชการครูที่ออกตามมติของคณะรัฐมนตรี มาตรา หกสิบหก ขอกลับเข้ารับราชการครูเมื่อพ้นเกณฑ์ทหารภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และมาตรา หกสิบเจ็ด ลาออกจากพนักงานส่วนท้องถิ่นแล้วขอกลับเข้ามารับราชการครูนะครับ มาตรา สี่สิบเก้า ผู้ใดที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาภายหลังพบว่าขาดคุณสมบัติตามมาตรา สามสิบ ก็ให้ผู้ที่มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม เนี่ยสั่งออกจากราชการโดยพลันแต่ไม่กระทบสิทธิที่ได้รับในขณะดำรงตำแหน่งและหากเข้ามารับราชการดังกล่าวเป็นไปโดยสุจริตให้ถือว่าเป็นการสั่งให้ออกจากราชการเพื่อรับบำเหน็จบำนาญเหตุทดแทนนะครับคราวนี้เรามาดูในมาตรา ห้าสิบสาม ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งนะครับสำหรับวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษผู้มีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งคือเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าเลขาธิการกปท.มีอำนาจในการสั่งบรรจุเท่านั้นนะครับส่วนผู้อนุมัติก็คือกคส.เสนอให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ให้รัฐมนตรีนะครับเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานะครับสำหรับรองผอ.เขตและผอ.เขตไม่ว่าจะวิทยาฐานะใดก็ตามนะครับผู้มีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งคือเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือเลขากปท.นะครับอนุมัติโดยกคส.นะฮะส่วนตั้งแต่รองผอ.โรงเรียนผอ.โรงเรียนครูที่มีวิทยาฐานะหรือครูที่ไม่มีวิทยาฐานะครูผู้ช่วยรวมทั้งศึกษานิเทศผู้มีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งคือศึกษาธิการจังหวัดโดยความเห็นชอบของกสจ.นะครับมาตรา ห้าสิบสี่ การประเมินวิทยาฐานะต้องประเมินควบคุมทั้งสามด้าน หนึ่ง วินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ สอง ความรู้ความสามารถและ สาม ผลของการปฏิบัติงานนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กกส.กำหนดนะฮะมาตรา ห้าสิบห้า การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้ดำรงตำแหน่งวิทยาฐานะหากผู้ใดไม่ผ่านการประเมินก็ให้ดำเนินการดังนี้ถ้าประเมินแล้วไม่ผ่านหนึ่งเลยก็คือให้ไปพัฒนาก่อนนะครับหากพัฒนากลับมาแล้วไม่ผ่านอีกนะครับก็ให้ดำเนินการเกี่ยวกับการเลื่อนเงินเดือนหรืองดเงินประจำตำแหน่งวิทยาฐานะต่างๆนะครับหากยังมีการประเมินไม่ผ่านอีกนะครับก็จะสั่งให้ออกจากราชการเลยนะครับมาตรา ห้าสิบหก การทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยให้เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มสองปีและผ่านการประเมินแล้วต้องได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูและรับเงินเดือนในอันดับครูคศหนึ่งหากในระหว่างทดลองราชการเตรียมความพร้อมมีความประพฤติที่ไม่ดีไม่มีความรู้ไม่มีความเหมาะสมหรือผลการประเมินต่ำกว่าเกณฑ์ก็ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม เนี่ยสั่งให้ออกจากราชการนะครับโดยการประเมินนะครับจะประเมินสี่ครั้งครั้งละหกเดือนประเมินครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองจะต้องผ่านการประเมินตามเกณฑ์ร้อยละหกสิบในการประเมินครั้งที่สามและครั้งที่สี่จะต้องผ่านการประเมินร้อยละเจ็ดสิบนะครับในมาตราหกสิบนะครับให้กคส.
สับเปลี่ยนตำแหน่งผอ.เขตโดยให้มีการปฏิบัติหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งเนี่ยได้ไม่เกินสี่ปีหากมีเหตุความจำเป็นก็ให้ขยายได้คราวละหนึ่งปีแต่จะต้องไม่เกินหกปีนะครับหมวดห้าการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการนะครับมาตราเจ็ดสิบสองผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ในการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยยึดหลักการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและการปฏิบัติราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับซึ่งผู้บังคับบัญชานั้นต้องปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับมาตราเจ็ดสิบสามการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ผู้บังคับบัญชานะครับแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาโดยยึดหลักคุณธรรมความเที่ยงธรรมเปิดเผยโปร่งใสและพิจารณาจากผลการปฏิบัติงานเป็นหลักและก็การรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพและผลประโยชน์ที่มีต่อผู้เรียนเป็นหลักนะครับหมวดหกวินัยและการรักษาวินัยนะครับในมาตราแปดสิบสองข้าราชการครูต้องรักษาวินัยอย่างเคร่งครัดวินัยถือว่าเป็นข้อห้ามและเป็นข้อที่ต้องปฏิบัตินะฮะมาตราแปดสิบสามสนับสนุนในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในมาตราแปดสิบสามนี้หากมีการผิดวินัยก็จะเป็นวินัยไม่ร้ายแรงนะครับบทลงโทษก็คือภาคทัณฑ์นะฮะมาตราแปดสิบสี่ต้องซื่อสัตย์สุจริตจะต้องไม่มีการทุจริตต่อหน้าที่ราชการหากมีการทุจริตต่อหน้าที่ราชการจะเป็นวินัยร้ายแรงก็คือไล่ออกนะฮะมาตราแปดสิบห้าปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและมติของคณะรัฐมนตรีการจงใจไม่ปฏิบัติตามในมาตราแปดสิบห้านี้จนทำให้ราชการนั้นเสียหายอย่างร้ายแรงก็จะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับบทลงโทษก็จะลดหย่อนได้ถึงปลดออกนะฮะมาตราแปดสิบหกการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาถ้าเห็นว่าการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานั้นจะทำให้ราชการเกิดความเสียหายหรือไม่รักษาผลประโยชน์ของทางราชการก็ให้เสนอความเห็นคัดค้านหรือทบทวนคำสั่งภายในเจ็ดวันหากผู้บังคับบัญชายังยืนยันตามคำสั่งนั้นก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานั้นนะครับหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาตามมาตราแปดสิบหกแล้วเกิดความเสียหายต่อทางราชการอย่างร้ายแรงก็จะเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับบทลงโทษลดหย่อนได้ถึงปลดออกนะฮะมาตราแปดสิบเจ็ดต้องตรงต่อเวลาอุทิศเวลาการละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการเป็นเหตุให้เสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงก็จะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับส่วนการละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อกันในคราวเดียวกันเป็นเวลาเกินกว่าสิบห้าวันโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรจะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับก็คือไล่ออกเลยนะฮะคำว่าละทิ้งหมายถึงไม่อยู่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือไม่มาเลยหรืออาจจะมาลงชื่อแต่ไม่อยู่ทำงานนะฮะส่วนทอดทิ้งก็หมายถึงมาทำงานนะครับแต่ไม่เอาใจใส่ต่องานนะฮะมาตราแปดสิบแปดเป็นแบบอย่างที่ดีสุภาพเรียบร้อยไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่กลั่นแกล้งดูหมิ่นเหยียดหยามกดขี่ข่มเหงผู้เรียนหรือผู้มารับบริการประชาชนผู้มาติดต่อราชการหากผิดวินัยตามมาตราแปดสิบแปดอย่างร้ายแรงจะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับลดหย่อนได้ถึงปลดออกนะฮะมาตราแปดสิ สิบเก้า ไม่กลั่นแกล้งกล่าวหาหรือร้องเรียนผู้อื่นโดยปราศจากความเป็นจริงหากผู้ถูกกล่าวหาหรือกลั่นแกล้งหรือร้องเรียนที่ปราศจากความเป็นจริงเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงก็จะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับอันนี้ลดหย่อนได้ถึงแค่ปลดออกนะฮะมาตรา เก้าสิบ ไม่ยอมให้ผู้อื่นหาประโยชน์จนเสียความเที่ยงธรรมเสียเกียรติศักดิ์ในตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนการซื้อขายตำแหน่งหรือให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นเพื่อให้ตนหรือผู้อื่นนั้นได้รับบรรจุโดยมิชอบจะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับอันนี้ไล่ออกนะฮะมาตรา เก้าสิบเอ็ด ไม่คัดลอกหรือลอกเลียนผลงานทางวิชาการหากมีการคัดลอกหรือลอกเลียนผลงานทางวิชาการผู้อื่นโดยมิชอบจ้างหรือทำหรือวานให้ทำผลงานหรือรับทำมีส่วนร่วมในการจัดทำผลงานถึงแม้ว่าจะไม่มีค่าตอบแทนใดๆก็ตามจะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับอันนี้ไล่ออกอย่างเดียวเลยนะครับในมาตรา เก้าสิบสอง ไม่เป็นกรรมการผู้จัดการหรือห้างหุ้นส่วนหรือในบริษัทต่างๆหากผิดในมาตรานี้ก็จะเป็นวินัยไม่ร้ายแรงนะครับบทลงโทษก็ภาคทัณฑ์นะฮะมาตรา เก้าสิบสาม จะต้องเป็นกลางทางการเมืองหากไม่เป็นกลางทางการเมืองนะครับก็จะมีสองกรณีก็คือถ้าไม่เป็นกลางทางการเมืองก็จะเป็นวินัยไม่ร้ายแรงนะครับบทลงโทษก็อาจจะตัดเงินเดือนหรือลดเงินเดือนแต่ถ้ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอันนี้จะไล่ออกอย่างเดียวเลยนะครับในมาตรา เก้าสิบสี่ ต้องรักษาชื่อเสียงของตนเองและรักษาเกียรติศักดิ์โดยไม่กระทำการใดๆอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วนะฮะการกระทำผิดอาญาจนได้รับโทษจำคุกหรือหนักกว่าจำคุกยกเว้นความผิดโดยประมาทหรือละหูโทษหรือการกระทำอื่นอันใดที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงสำหรับอันนี้ก็จะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับถึงขั้นไล่ออกเลยนะฮะเสพยาเสพติดหรือสนับสนุนให้ผู้อื่นเสพยาเสพติดเล่นการพนันเป็นอาจินล่วงละเมิดทางเพศต่อผู้เรียนหรือนักศึกษาที่อยู่ในความดูแลของตนหรือไม่ก็ตามเป็นวินัยร้ายแรงนะครับอันนี้ไล่ออกอย่างเดียวเลยนะครับมาตรา เก้าสิบห้า ให้ผู้บังคับบัญชาก็คือผู้อำนวยการสถานศึกษาก็คือผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสถานศึกษานะครับตามมาตรา สามสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะฮะให้ดำเนินการเสริมสร้างพัฒนาและปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชามิให้มีการกระทำผิดวินัยนะครับในการเสริมสร้างและพัฒนาให้กระทำโดยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและวิธีการอื่นๆนะครับการป้องกันคือการเอาใจใส่สังเกตเมื่อปรากฏมีมูลกระทำผิดโดยมีพยานหลักฐานเบื้องต้นอยู่แล้วก็ให้ดำเนินการทางวินัยทันทีเมื่อมีผู้ถูกกล่าวหาโดยการปรากฏตัวผู้ถูกกล่าวหาหรือเป็นที่สงสัยว่ากระทำผิดโดยยังไม่มีพยานหลักฐานให้รีบดำเนินการสืบสวนกรณีไม่มีมูลก็ให้ยุติเรื่องกรณีมีมูลก็ให้ดำเนินการทางวินัยทันทีผู้บังคับบัญชาไม่ปฏิบัติตามมาตรานี้หรือปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชาช่วยเหลือโดยไม่สุจริตก็ถือว่ากระทำความผิดวินัยด้วยนะครับมาตรา เก้าสิบหก โทษทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีด้วยกัน ห้า สถานนะครับ ก็คือ หนึ่ง ภาคทัณฑ์ สอง ตัดเงินเดือน สาม ลดขั้นเงินเดือน สี่ ปลดออก ห้า ไล่ออก โดยโทษปลดออกนะครับ ให้ผู้นั้นมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญ เสมือนว่าเป็นผู้ออกจากราชการนะครับ มาตรา เก้าสิบเจ็ด การลงโทษทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ทำเป็นคำสั่ง วิธีการออกคำสั่งเกี่ยวกับการลงโทษให้เป็นไปตามระเบียบของกกสนะฮะการตั้งคณะกรรมการสืบสวนวินัยไม่ร้ายแรงนะครับ ก็คือผู้บังคับบัญชา ส่วนคณะกรรมการสืบสวนวินัยร้ายแรงก็คือผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม นะครับ หมวด แปด การออกจากราชการมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาออกจากราชการก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ตาย สอง พ้นจากราชการตามกฎหมายบำเหน็จบำนาญ สาม ลาออกจากราชการและได้รับอนุญาตให้ลาออกจากราชการ สี่ ถูกสั่งให้ออก ห้าถูกสั่งลงโทษปลดออกหรือไล่ออก หก ถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ เว้นแต่ว่าได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอื่นที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ มาตรา หนึ่งร้อยแปด การยื่นหนังสือลาออกจากราชการ ยื่นต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม นั้น พิจารณาอนุมัติอีกทีหนึ่ง กรณีลาออกจากราชการเพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือสมัครรับเลือกตั้ง ก็ให้ยื่นล่วงหน้าก่อนวันขอลาออก ไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน อย่างช้าภายในวันที่ขอลาออก มีผลตั้งแต่วันที่ขอลาออก ส่วนกรณียื่นล่วงหน้าน้อยกว่า สามสิบ วัน หรือไม่ได้ระบุวันขอลาออก ก็ถือว่าวันถัดจากวันที่ครบ สามสิบ วัน นับแต่วันที่ยื่นเป็นวันขอลาออกนะครับผู้มีอำนาจอนุญาตการลาออกจากราชการจะมีอำนาจในการสั่งยับยั้งการลาออกจากราชการได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน และได้ครั้งเดียวจะขยายระยะเวลาออกไปไม่ได้นะครับ มาตรา หนึ่งร้อยเก้า ถูกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ ในกรณีที่มีตำแหน่งว่างหรือตำแหน่งอื่นที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ และผู้บังคับบัญชาเห็นว่ามีความเหมาะสมที่จะบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ให้ส่งเรื่องให้กับกสจ.หรือกคส.แล้วแต่กรณีเพื่อพิจารณาอนุมัติภายใน สามสิบ วัน ถ้าไม่มีตำแหน่งว่างหรือตำแหน่งที่สามารถที่จะย้ายไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งได้เนี่ยนะฮะ หรือกสจ.และกคส.ก็ไม่อนุมัติ ก็ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม สั่งให้ผู้นั้นเนี่ยออกจากราชการโดยพลันนะครับ มาตรา หนึ่งร้อยสิบ ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม อาจสั่งให้ข้าราชการออกจากราชการเพื่อรับบำเหน็จบำนาญได้ กรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เจ็บป่วยไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ราชการได้ สอง สมัครไปปฏิบัติงานตามความประสงค์ของทางราชการ สาม ขาดคุณสมบัติตามมาตรา สามสิบ สี่ ทางราชการเลิกยุบตำแหน่งนั้นนะครับ และ ห้า ไม่สามารถปฏิบัติราชการให้มีประสิทธิภาพอันเป็นที่พอใจของทางราชการได้นะครับ หมวด เก้า การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาถูกสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือน ลดขั้นเงินเดือน ให้มีสิทธิอุทธรณ์ต่อกสจ.นะครับ ภายใน สามสิบ วัน และให้กสจ.นะครับ เป็นผู้พิจารณานะฮะ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถูกสั่งลงโทษปลดออกไล่ออก หรือถูกสั่งให้ออกจากราชการ อุทธรณ์ต่อกคส.ภายใน สามสิบ วัน และให้กคส.นะครับ พิจารณาให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน เก้าสิบ วันนะครับมาตรา หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสาม หากไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือคับข้องใจก็ให้ร้องทุกข์ต่อกสจหรือกกสแล้วแต่กรณีมีมติเป็นประการใดก็ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม สั่งหรือปฏิบัติไปตามนั้นนะครับนี่คือสรุปของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ